สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปาริตาน้ำทิพย์ค่ะ วันนี้พี่จะมาพูดเกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่มีความลังเลใจคิดที่อยากสูบบุหรี่ดีไหม เพียงเพราะเพื่อนๆชักชวนให้ไปสูบด้วยกัน หรือบางคนนะคะเห็นจากคนโตๆเลยทำให้อยากที่จะสูบตาม อยากเท่ในหมู่เพื่อนๆ มันเท่จริงไหม พี่อยากจะให้น้องๆเข้าใจใหม่นะคะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ได้ทำให้ดูเท่เลยค่ะ แต่จะทำให้น้องๆเนี่ยดูแก่ก่อนวัยค่ะ นอกจากจะส่งผลเสียต่อร่างกายเรานะคะ ก็ยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างและโลกใบนี้อีกด้วยค่ะ ขึ้นชื่อว่าบุหรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มวนธรรมดา บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็อันตรายหมดค่ะ บางคนมองว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่มวนธรรมดา อันนี้เป็นความเชื่อที่ ผิดค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นชื่อด้วยบุหรี่ อันตรายต่อร่างกายเราค่อนข้างที่จะแบบมากๆเลย เพราะในบุหรี่เนี่ยมีสารพิษค่อนข้างเยอะ พี่จะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือสารนิโคตินค่ะ สารตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งค่ะ บุหรี่นะคะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคมะเร็งกว่า สิบ ชนิดค่ะ พี่จะยกตัวอย่างมา สามโรค สามชนิดนะคะ ก็คือ หนึ่ง โรคมะเร็งปอดค่ะ สอง โรคมะเร็งทางเดินหายใจ และ สาม โรคมะเร็งตับอ่อนค่ะ ถ้าไม่อยากเป็นโรคพวกนี้นะคะ พี่อยากจะแนะนำให้น้องๆ อย่าไปแตะต้องสิ่งเหล่านี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ผลดีต่อร่างกายเราและคนรอบข้างแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สูบบุหรี่อยู่แล้ว แต่อยากที่จะเลิกนะคะ พี่เชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าเรามีความคิดที่รักตัวเองรักคนรอบข้างนะคะ สำหรับน้องๆนะคะที่เป็น Gen Z ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการรณรงค์งดบุหรี่นะคะ พี่รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ปลื้มใจแทนคุณครูมากๆเลยค่ะ ที่มีเด็กๆน่ารักทุกๆคนนะคะ มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ และพี่ก็อยากให้น้องๆทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอย support น้องตลอดเวลา ถ้าน้องต้องการพี่ แล้วก็พี่หวังว่ากิจกรรมที่น้องทำอยู่ตอนนี้นะคะ จะได้รับ ผลตอบรับที่ดีกลับมา แล้วก็ขอให้น้องๆทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย